สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในวิธีการทำแยมสตรอเบอรี่ค่ะ แยมสตรอเบอรี่วันนี้มีวัตถุดิบไม่เยอะแล้วก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ทำง่ายสุดๆเลย ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกัน วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่วันนี้ใช้ทั้งหมดที่ สี่ร้อย กรัมค่ะ ชิมรสชาติแล้วนะคะ ก็คือจะมีรสหวานมากกว่ารสเปรี้ยวค่ะ ก่อนจะทำแยมสตรอเบอรี่ทุกคนจะต้องชิมก่อนนะคะ บางทีอาจจะมีเปรี้ยวมากกว่าค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ ก็จะมาหั่นสตรอเบอรี่กัน สตรอเบอรี่หนึ่งลูกเราจะหั่นให้ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดแล้วก็ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ทำการคนค่ะ ให้แป้งละลายไปกับน้ำ แล้วก็ส่วนผสมและวัตถุดิบปริมาณทั้งหมดนะคะ เราจะวางไว้ที่ใต้คลิป เพื่อนๆก็เข้าไปดูเข้าไปจดกันได้เลยค่ะ แล้วก็วัตถุดิบต่อไปก็ใช้เป็นเกลือค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นก็คนค่ะ คนเพื่อที่จะให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลก็ละลายแล้วค่ะ แล้วก็น้ำก็เดือดจัดๆ เราก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ในขั้นตอนตรงนี้ให้เราใช้เป็นไฟกลางก่อนค่ะ ขั้นตอนตรงนี้จะคนไปด้วยก็ได้หรือว่าจะไม่คนก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำเขายังเยอะอยู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาเป็นคนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นทัพพีคนค่ะ เนื้อของสตรอเบอรี่เขาก็จะค่อยๆแหลกเหลวลงไปค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็คือสตรอเบอรี่เขาก็จะเริ่มเละแล้ว ขั้นตอนในการเคี่ยวแยมสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ขั้นตอนตรงนี้จะต้องใจเย็นๆนะคะ ก็รวบรัดตัดภาพมาให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าน้ำเขาจะค่อยๆงวดลงงวดลงค่ะ และถ้าเราคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เนื้อสตรอเบอรี่เขาก็จะแหลกค่ะ แล้วก็จะเละไป ก็คือแยมสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะมีความเป็นเนื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะคือเป็นน้ำข้นๆของเขาค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ น้ำแป้งข้าวโพดค่ะ ใส่ลงไป น้ำแป้งข้าวโพดก็จะช่วยทำให้แยมสตรอเบอรี่ของเรานะคะ มีความข้นมีความหนืดค่ะ แต่ก็มีหลายสูตรนะคะ บางสูตรก็จะใช้เป็นผงวุ้น หรือไม่ก็จะใส่เป็นผงเจลาตินค่ะ แต่วันนี้เราก็ทำเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อนๆจะได้หาวัตถุดิบได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนตรงนี้นะคะ ให้เราปรับลดมาเป็นไฟเบาแล้วก็ไฟอ่อนเลยนะคะ ก็คนอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าหยุดมือนะคะ ตะหลิวที่อยู่ในมือ ทัพพีที่อยู่ในมืออย่าละมือไปไหนค่ะ คนอยู่เรื่อยๆนะคะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ความหนืดของแยมสตรอเบอรี่ของเราก็เริ่มจะได้แล้วค่ะ ที่เห็นไวๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะไวนะคะ ใช้เวลาคนนะคะ ก็เกือบจะครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของแยมสตรอเบอรี่ที่เราได้ทำเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการปิดแก๊สแล้วพักให้เขาเย็นค่ะ ถ้าเขาเย็นเนี่ยความหนืดความข้นของแยมสตรอเบอรี่จะข้นมากกว่านี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอเขาจนเย็นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแยมสตรอเบอรี่ของเราเย็นแล้วค่ะ เราจะให้ดูความข้นและความหนืดของเขานะคะ อันนี้คือสูตรที่ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลย รสชาติก็ดีมาก มันจะมีเปรี้ยวแทรกออกมาเล็กน้อยเท่านั้น ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่ลงในถ้วยกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กับวิธีการทำแยมสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับวิธีการทำแยมสตรอเบอรี่ที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆทำให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ